แล้วก็ชุดสืบสวนของตรนะครับเดี๋ยวจะไล่จากกำนันนกนะครับไปถึง ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับกำนันนกทั้งหมด แล้วจะค้นทั้งหมดนะวันนี้ถือโอกาสต้องต้องล้างบางเสียทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็จะไม่ได้หยุดอยู่คดีนี้นะครับนะเดี๋ยวจะไล่จากตัวกำนันนกนะครับแล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับนะแล้วต้องล้างบางเสียทีนะ ชื่อนี้ฟังมานานแล้วนะครับนะนะครับได้ยินเสียงมานานแล้วนะ ดำเนินคดีกับคนแบบนี้นะครับนะ คือเราจบกฎหมายมานะเราเราเรียนมานะกับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยมันมันไม่ยากหรอกนะครับแต่ถามว่าที่ที่มันอยู่ได้มันเหิมเกริมได้เนี่ยนะก็เพราะตำรวจเนี่ยไปส่งเสริมนะครับก็ทุกที่อะครับนะทุกพื้นที่นะอย่างพัทลุงเดี๋ยวนี้ไม่มีละท่านเห็นไหมครับพัทลุงเนี่ยเดี๋ยวนี้เมืองเขาเจริญนะครับนะเขากำลังไปสู่ เอ่อเอ่อเป็นเมืองมรดกโลกต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกที่นะครับถ้าตำรวจไม่ไปส่งเสริมเนี่ยนะครับคำว่าผู้มีอิทธิพลมันไม่มี นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับว่าผู้การผู้กำกับนะทุกพื้นที่นะต้องวางตัวและต้องเข้มแข็งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนนี้กำลังเอามาสอบทั้งหมดนะว่าว่าใบอารักขาเนี่ยไปดูได้ยังไงนะหน้าที่ในการติดตามบุคคลสำคัญเนี่ยนะมันต้องมีหนังสือขอตัวนะครับแต่ไม่ได้ไปอารักขาบุคคลแบบนี้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องมาไล่ทั้งหมดส่วนนี้นะครับ
บอกว่าทุกทีที่กำนันนกจะไปไหนเนี่ยมักจะมีตำรวจมีขับรถนำให้ตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็เป็นข้อมูลที่ที่มีเมื่อวานผมลงไปในพื้นที่ก็มีคนให้ข้อมูลผมแบบนี้นะก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่ารถนำเนี่ยเป็นรถของใครนะแล้วนำได้อย่างไรนะครับ ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า ถ้าเจ้าที่รัฐนะครับตำรวจไม่ไปส่งเสริมเนี่ยผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มันมีไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตรงว่า คนเหล่านี้ไม่ได้มีความรู้นะครับนะแต่เราเนี่ยจบจากโรงเรียนมานะแต่กลับไปรับใช้คนเหล่านี้เสียเองนะครับวันนี้มันต้องเลิกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนตำรวจผมจึงต้องบอกว่า วันนี้ตำรวจทั้งหมดนะครับนะก็ที่อยู่ที่เกิดเหตุนะครับก็เดี๋ยวกำลังมาแยกนะครับว่าใครทำหน้าที่อะไรนะถ้า เอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอันนั้นก็ยังพอทำเนาแต่ถ้าอยู่ที่เกิดเหตุหนึ่งนี้เรายังไม่พบต้องต้องสอบปากคำก่อนนะเราต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับนะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าตำรวจที่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วไม่ทำอะไรนะแล้วแถมยังไม่มีการรักษาที่เกิดเหตุอีกนะครับแล้วปล่อยให้พยานหลักฐานมันหายไปได้ยังไงนะทั้งที่ทราบอยู่แล้วว่าเป็นเหตุอย่างนี้แล้วข้อสำคัญคือผู้กำกับสืบสวนจังหวัดเนี่ย ก็อยู่ในที่เกิดเหตุขณะยิงนะแล้วทำไมถึงไม่จับกุมคนร้ายนะครับก็ประเด็นนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องดำเนินการ
ตำรวจ ตำรวจที่ยังอยู่ที่เอ่อที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ไหมครับท่าน
ตอนนี้ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้จัดการเนี่ยท่านจะสั่งให้มาประจำแล้วนะครับนะก็เมื่อเช้าคุยกับท่านผู้จัดการนะครับนะก็จะเอาออกมาทั้งหมดนะครับนะส่วนคดีเนี่ยที่ต้องโอนที่ท่านผบตรโอนไปอยู่กับกองปราบเนี่ย ก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับเป็นเรื่องของการไม่ให้มี ผู้ที่มีอิทธิพลนะครับนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วต้องให้กองปราบปรามทำนะครับ ครับผม
การที่กำนันนกมอบมอบเข้ามอบตัวเนี่ย มันจะเป็นเงื่อนไขให้เขาขอแบบประกันตัวในชั้นตำรวจ
ไม่ไม่ตำรวจเราไม่ให้ประกัน
ไม่ให้ประกัน
นะครับแล้วก็คิดว่าผมก็มองว่าชั้นศาลก็คงจะไม่ได้ประกันนะครับนะครับผม นะโอเคไหม นะ